เรื่องราวเช้านี้ค่ะ โอ้โห จะเต็มมากเลยหมา อะไรบ้างคะ
อันนี้มีแกงแม่จูน
อ๋อ นี่มาแม่จูนส่งมาแล้วเหรอ
ใช่ แกงหม้อแม่จูน
อุ้ยเธอ แล้วดูนี่ค่ะ แตกๆ แล้วนะจะบอกเลยว่าอันนี้แค่ครึ่งเดียวเองใช่ไหม
ใช่ นี่หม้อเขาใหญ่ขนาดนี้เลย
โอ้โห เนี่ยหม้อที่ส่งมาเธอ อันนี้คือแบ่ง portion มา ฉันบอกเลยว่าใครจะกินหม้อแม่จูนนะ แบ่งกินได้สี่รอบค่ะ อันนี้พูดตรงๆนะฮะ นี่อาจติดต่อหม้อแม่จูนนี้เลย ของที่รักเป็น
ปลาหมึกจ้า
สลัด
สลัดปลาหมึกเหรอคะวันนี้โอ
ใช่จ้ะแต่ปลาหมึก้จ้ะ
ค่ะของนั้นเป็นผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้นชะอม แล้วก็ไข่ดาว
เข็มทอง
ไข่เค็มทอง
ไข่เข็มทอง
ว้าว นี่ค่ะ station เรื่องราวเช้านี้วันนี้ มา เริ่มกินกันดีกว่า จริงๆคือแม่จูนทำตะบะแตกนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทานอาหารแบบมันๆอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้านานแล้ว โอ้โห เธอดูนี่นะหนึ่งชิ้นเนี้ยจริงๆหนูอิ่มแล้วนะ
อืมเหรอ
อันนี้อิ่มเลยอุ้ยแล้วแกงเขาข้นอ่ะ
จริง แล้วดูตับ
ใครชอบกินเครื่องในนะ บอกเลยว่าร้านหม้อแม่จูนนี่แบบต้องค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก อืมเครื่องแกงแน่นเผ็ดนำใครที่ชอบลูกทุ่งจัดจ้านต้องแกงหม้อแม่จูน อืมถ้าอะไรใส่เข็มทองเข้าไปอ่ะมันมีความ
เด้งเด้ง
อืมเคี้ยวด้วยแล้วแกงเขียวหวานอ่ะกินราดข้าวกับไข่ดาวอ่ะมันที่สุดแล้วเนี่ยแล้วแกงราดไปบนไข่ดาวอ่ะ โอ้ย
นี่กินแบบคนโบราณ
กินข้าวแตงโมเมื่อก่อนไม่เข้าใจนะ
อร่อยสดชื่น
ตอนนี้เข้าใจแล้ว มันไว้ตัด feel แล้วก็เพิ่มความเย็นด้วย
ตัด
ขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะทุกคน และนี่คือเรื่องราวเช้านี้วันนี้ค่ะ